ChatGPT ผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้เรียนรู้จากคอมพิวเตอร์เรื่องเทคโนโลยีมากมากขึ้นครับ จากคนที่แบบ ไม่เคยรู้คอมพิวเตอร์ก็กลับมารู้คอมพิวเตอร์ ได้มากขึ้นกว่าเก่า
ชอบกิจกรรมการ เรียนรู้เรื่อง คอมพิวเตอร์เบื้องต้นครับ การเรียนรู้เรื่องการเข้าถึงโซเชียลหรือการขายของออนไลน์ครับ บางที แบบการขายของออนไลน์นี่มันทำให้ มันมีสองด้านครับถ้าเกิดเราใช้ในทางที่ ถูกมันก็จะนำพาไป สู่ในทิศทางที่ดีครับ
เราก็จะได้ไป คือต่อยอดคือจากเราที่เราทำธุรกิจค้าขายนะคะเราก็จะได้ไป ต่อยอดคือทำออนไลน์ ไปประยุกต์คือจากคือรูปที่เราไม่สวยเราก็ทำให้สวยแล้วก็ได้ของเรซูเม่นะคะ จากโปรแกรมเรซูเม่นะคะจากเราไม่เคยทำเราก็ได้ทำเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกค่ะได้ไปถ่ายทอดให้คน ได้ให้ถ่ายทอดให้คือพวกลูกที่กำลังศึกษาอยู่ได้ให้เขาเรียนรู้ก่อนที่จะเขาจะได้เรียนรู้ของเขาเราก็จะได้ไปสอนเขาก่อน เขาจะได้ทำได้ค่ะแล้วก็ได้ไปใช้ใน ชีวิตประจำวันก็คือเราทำธุรกิจค้าขายนะคะเราก็ยังไป ได้ไปใช้แล้วก็อาจจะได้ทำออนไลน์เพิ่มขึ้นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะที่หน้าร้านเราเงียบไงคะเราก็จะไปทำออนไลน์ค่ะ
ก็ฝากถึง ผู้ปกครอง ที่ มี ลู ที่ทางด้านสติปัญญาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเรียนรู้ ด้านคอมพิวเตอร์ได้ เพราะว่า 1 ได้ความรู้ 2 พัฒนาการ ทางคอมพิวเตอร์เนี่ย คือสามารถไปไกล แล้วเราก็คือ เขาเรียกไงอะ ได้ความรู้มากๆเลยอะบอกเลยว่าคือ2วันที่มาเนี่ยคือได้ความรู้มากเลยเกี่ยวกับการเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้น ค่ะ